สบายดีพี่น้อง คลิปนี้อันดับแรกเนาะ ถ่ายลวงตั้งเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งลวงตั้ง ตั้งโทรศัพท์ขึ้นแล้วก็เบิ่งลวงตั้งเนาะ มันจั่งจอใหญ่หั้นนะ ถ้าไปเบิ่งลวงนอนจอมันจะน้อยเนาะ สาวเพียวต้องเกริ่นก่อน เพราะว่าส่วนหลายหลายๆท่านจะติดเบิ่งลวงนอนเนาะ มันสิจอน้อย ต้องตั้งโทรศัพท์ขึ้นเบิ่ง มื้อนี้ก็พามาเข้าไปแล้วพี่น้อง เฮามาเอาหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ ว่าอยากกินหมกหน่อไม้ไผ่ป่า มาเบิ่งเลยว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ หน่อไม้สิออกหลายบ่ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งหน่อไม้นำกัน
ว้าอีหลอกต้นนี้คืองาม สุดยอดของความจ๋วย โอ้ย งาม อืม งามครับ แตกไปเลย เอาอีบุ๊ก นี่ อ่อนๆแบบนี้ อันนี้อัน <coughs> อันแม่เฒ่าอันอยู่ข้างเฮือนเด้อ <laughs> เราบอกให้อันเอาไปให้เรา เอาว่าอยากได้อีบุ๊กไปนึ่งแล้ววะนะ นี่ ว้า คันบุ๊กก็บูดแล้ว <laughs> หลายเลย ตัดไปให้เรานะ เอาอันสิเอาใบที่ยังบ่จางใบเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง มันจังอ่อน อ่อนนี่มึงดู ป้า <laughs> นี่ต้นหุ่น เอาต้นหุ่น สองลำ หมู่นั่นก็ โอ้ หลายแฮง เนี่ยใบอันนี้ก็ยังตูมอยู่ เฮ้ย อิหยังเนี่ยเป็นออก ได้บ่ ว้า นี่ ดู ตัวพี่ <laughs> ใหญ่แฮง สองลำนี่ก็พอแฮงละ นี่ โอ้ ทีเดียว <laughs> บ่ดอก มัน มันแก่ละ ปึ๊ด ก็สิตัดใส่อัน แบบนี้เนาะ เอาเมือใด ใส่ถุง อันนี้ก็พอแห้งละ อืม <laughs> เอาไปให้อันแม่เฒ่าเราอยู่ข้างเฮือน มาบอก เอามาให้แม่เฒ่าหน่อยเด้อว่าซั่น สิเอานึ่งแล้ววะ ไป ทางงัว ทางควาย นี่ หน่อไม้งามบ่ นี่หน่อกระสะเด้อพี่น้องหน่อไม้กระสะใครรู้จักหน่อไม้กระสะมันเป็นหนาม งาม โอ้ย <laughs> เสียมค่อยกะ โอ้ยอ่อนคัก ดู กำลังปรุงหน่อไม้ก็ได้ โอ้ เป็นแหนงอยู่ อ่ะ อ่ะได้หน่อเดียวก่อน ยุ่ง พี่น้อง น้องก็ยังพันได้ขึ้น หลายสับ หน่อตีนเต้า เสียมน้อยค่อยก็ได้ มีประโยชน์อยู่ได้ อันนี้หน่อไผ่เนาะ หน่อไผ่ก็มีนะเมื่อกี้นี่หน่อกระสะ เนี่ยหน่อมันบ่คือกัน ต่างกัน ไป ไว้เนาะ <laughs> ดึงไว้อย่าไป <laughs> นี่หน่อสูงละ อืมแมงแคง สูงละ ไปมก เออ ยุง ไป ต่อไป มาน้องนี่หน่อ หน่อใหญ่แท้บัดนี้เสียมคือน้อยใช่มึงดู เปรียบเทียบกับเสียมคือน้อยแท้ เอ้ย ทางไหนอีกบัดนี้ โอ้ โอ้นี่บัดนี้ นั่น สามหน่อ อู้ยุงก็พอยุงป่านมันแมงเพิ่ง โหดบ่พึ่งพึ่งพึ่ง ได้หลายแล้วเว้ยยุง หลายกระโดด ไป งาม อู้อ่อนค่ะหน่อไม้มึงไหม ว้ายยุงกับพอยุง <laughs> โคตรเหลือ เอากระตาค่อยคว่ำ ไป หน่อไผ่เลย <laughs> กระตูดกระเตา ไป ไปกอต่อไป ยามนี่ก็นอก ตีนเต้ามัน นี่มอง นี่ โอ้ ไปเอาตัวนั้น ยังบ่ทัน ออกหลายกำลังออก <laughs> โอ้ยหนอ หน่อไผ่มันหนามันหลายมึงดูเกาะเบิดเอาเอาเข้าไป หัวยุ่งเบิดอะ โพดเนาะ เออหัวเข้า นี่ สิอึดบ่ นู่น เฮ้ย สองสับลาบอยู่พี่ นี่ นี่ตัวนี้ก่อน อือหืออือ อืออ่อนแท้ ขาวจั๊ว เสียมน้อยพออย่ามาว่าเด้อเข้าดีเธอได้นี่ คมดิเสียมคู่ติจี้ได้ <laughs> ป้า อ่อนค่ะ จอกบาดเดียวคมดีเนาะเสียม เอา เก็บ อืม ตูดกระเต่ามันโอ้หลายเลย มันน้อยอะไรก็ปล่อยมันขึ้น เอาแต่อันตัวใหญ่ อืม ดูอัน หน่ออันนี้มัน หลาย เอ็ดหน่อมก ไปมก เฮ้ยหนักแล้วบัดนี้ อืมอ่อนๆเลย ดู ดูอีกหน่อหนึ่ง ใน อืม เต็มกระตา อันเนี้ย ป้องตัวนี้ ต้นไม้ใหญ่เฮาก็ ต้นไม้ใหญ่เฮาว่าซั่น ไม้ใหญ่ที่ทวงอะนะ นี่เฮาก็โว้ <laughs> มันคาไหม เอายาก เฮ้ย เต็มเลย เต็มกระตาเรียบร้อย โอ้หนึ่งบักใหญ่ จับแก่พุด เสียมหักซะแล้วเนาะเสียมน้อยเลย อือหือ ใหญ่ลึก อืม อู้สับจังใดล่ะ ลื่นขึ้นมาถึงเอ้า อย่างดอก เออเออ มดแดงเดี๋ยวนี้กัด หลายใส่ถุงผ้าเด้อ เอา พาย อืมยุงกัดแก้ม เอาก็ได้นอน <laughs> ใหญ่เนาะหักยาก อืม โคตรเหลือบ่ว้า หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง โพดบ่ ไปสับออกคือเก่า เอ้า มีดก็มีโอ้ยจะแม่นเนาะ นี่ เอ้า ไหลลงไป โอ้ยุงไหล โคตรเหลือคักยุง ไป โอ้ อื้อหือ อ่อนครับ ปูดกระเต่าหลายหลาย นักนักนัก ไป <laughs> ก่อนหน่อไม้อยู่กลางน้ำ อันนี้หน่อไม้บง บงขม บ่แม่นบงหวาน นี่ นี่ อ่อนครับ นี่ บงขม ไม่ใช่บงหวานนะ มันคือเป็นอันนี้นอน เป็นจังได๋ โอ้ เฮาก็ออกจากป่าหน่อไม้แล้วพี่น้องหน่อไม้เอามาใส่นี่ อยู่นั่นกระตายไม่น้อยเดียวให้ตะกร้องน้อยพายอันนี้มันนักเอามาใส่พี่ ไป <laughs> มันพากันหลายพี่น้อง ข้าเห็นเจ้าแล้ว มาพี่น้องใครจะเห็นอาบน้ำนะมา จะอาบให้เบิ่งนี่นี่ <laughs> ดูพี่น้องน้ำเย็นสบายขนาด ไหลรั่วไหลรั่วป้าผมค่อยเปียกหมด เหงื่อออก ร้อนค่ะ โอ้ยน้ำธรรมชาติเด้นี่ อาบน้ำให้เบิ่งละเด้อเอาเบิ่งเด้อใครจะเบิ่งนะ เห็นผู้สาวอาบน้ำนะ ให้พี่น้องเมื่อบัดนี้ สิเมื่อแล้วได้บัดนี้นะได้หน่อไม้บักหลายนะมาเบิ่งอยู่เหือนเนาะผลงาน เจ็บบ้าขนาดแบกหน่อไม้ <laughs>